อันนี้มันผสมครีมกันแดดเป็น base แต่หนูผสมกับตัวเนี้ย makeup serum
เฮ้ย มันผสมกันด้วยเหรอ
หนูไม่รู้อ่ะหนูรู้สึกหนูชอบผสม
ลงไปก่อนหรือว่าเราผสมในมือเลย
ลงผสมในมือแบบบีบอันเนี้ยแล้วก็บีบอันเนี้ยแล้วก็ ไม่หรอกคือมันแพงทั้งคู่คือประเด็นคือมันแพงทั้งคู่แล้วก็เลยเอามารวมกันเพื่อให้มันเพิ่มปริมาณ
<laughs> อ๋อ อ๋อเพื่อให้มันใช้ได้นานๆทุกคน
คือมันแพง ใช่ คือมันแพงทั้งคู่
อ๋อถ้านึกไม่ออกนะถ้าสมมุติเรามี <chuckles> น้ำยาล้างจานยี่ห้อหนึ่งนะแล้วอีกอันหนึ่งดีมากอีกอันหนึ่งก็ดีถ้าเราใช้หมดไปอันหนึ่งอย่างแล้วแต่เราก็จะเสียอย่างหนึ่งไงเราก็เอาอันนั้นแหมะหนึ่งอันนี้แหมะหนึ่ง
ใช่ เออใช่มันรวมกัน
แล้วก็รวมกันอ๋อ เออเนาะ
<laughs> ไม่งั้นมันหมดแล้วมันแพงนะอันนี้มันอันละต้องเป็นพันอันนี้ก็เป็นพันอ่ะ
<laughs>
มันไม่ได้อะเราต้องใช้ให้ได้แบบประมาณปีหนึ่งถึงจะโอเค
อ๋อ อ๋อ
เราเลยต้องรวมกันไปเลยแล้วพอรวมกันไม่พอนะพี่สองอันนี้รวมกันไม่พอเราจะมีอันนี้อีกซึ่งมันเป็นเลฟลอนมันเป็นรองพื้นเลฟลอนทุกคนอันนี้สองหยดใช่อย่างละหยดใช่แล้วก็อันเนี้ยมาหนึ่งนิ้วเธอปาดเข้าไปแล้วรวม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 เลย
<laughs> อ่า ก็คือ
<chuckles>
ก็คือสาม
มันจะได้ประหยัดใช่มันจะประหยัด